สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่อง พี่ๆสายพระเครื่องทุกๆท่านค่ะ เจริญลาภพระเครื่องมาสวัสดีพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 86 ค่ะ น้องขอฝากพี่ๆที่ผ่านเข้ามาชม แวะเข้ามาชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อๆไปของน้องค่ะ วันนี้น้องมีพระสมเด็จเนื้อเก่าๆ เนื้อสวยๆ เช่นเคยค่ะ มาแบ่งมาปันให้คุณพี่ในราคาเบาสบายค่ะ องค์ละ 200 บาท ทุกรายการค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0951641015 ID Line 0951641015 ค่ะ เบอร์โทรกับ ID Line ของน้องเป็นหมายเลขเดียวกันค่ะ น้องส่งฟรีค่ะ มีเก็บปลายทาง ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ น้องส่งจริงส่งตรงปกทุกรายการค่ะพี่ๆ เรามาเริ่มหมายเลข1ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายค่ะ แขนโค้งๆสวยๆค่ะ ฐานด้านล่างเป็นร่องคล้ายรางน้ำค่ะพี่ๆ มีคราบกุคราบเก่าค่ะ เก่าๆสวยๆค่ะ คราบไขคราบเก่าขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะพี่ๆ เนื้อแห้งๆ เนื้อเก่าๆค่ะ ต่อไปหมายเลข2ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ ฐาน3ชั้นค่ะพี่ๆ เนื้อหนึบนุ่มค่ะ เนื้อขาวๆนุ่มๆเลยค่ะพี่ๆ มีคราบไขคราบเก่าค่ะ เม็ดมวลสารทั่วทั้งองค์ค่ะ พระพักตร์กลมนูนใหญ่ค่ะพี่ๆ กลมนูนสวยงามสมบูรณ์เลยค่ะ มวลสารเป็นเม็ดๆค่ะ เรียกได้ว่าสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ เส้นสุมโค้งสวยค่ะ ราคาเบาๆค่ะ 200 บาทค่ะพี่ๆ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ หน้ากลมสวยเลยค่ะ ต่อไปหมายเลข 3 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ เส้นสุมขอบแก้วโค้งสวยสมบูรณ์ค่ะ มีคราบไข่คราบเก่าคราบลักค่ะ เนื้อหามันๆเงาๆเลยค่ะ มีเส้นผ้าทิพย์ค่ะ พระพักตร์นูนสวยค่ะ พิมพ์ทรงยังสมบูรณ์นะคะพี่ๆ เนื้อมันๆเนื้อเงาๆค่ะ มันๆเงาๆคล้ายขนมเข่งค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข 4 ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่ค่ะพี่ๆ อิ่มนูนสวยเลยค่ะ อกตันสวยค่ะ เนื้อหาของพระมีความมันมีความเงาค่ะ ด้านหลังเป็นกระดานค่ะ เนื้อแตกลายงาสวยเลยค่ะ มีพระกันหูติดด้วยค่ะพี่ๆ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจเลยค่ะ มีรอยปริรอยแตกค่ะ เป็นรอยปริรอยแตกของมวลสารค่ะ ตามกาลเวลาค่ะพี่ๆ สวยค่ะองค์นี้ ต่อไปหมายเลข5ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระเกศชนซุ้มค่ะ มีรอยปิแตก ยุบตัวของมวลสารค่ะ เนื้อมันเนื้อเงาค่ะ พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ มวลสารเป็นเม็ดเม็ดเลยค่ะพี่ๆ มีรอยปริรอยแตกค่ะ พี่ๆสามารถปิดได้ตามหมายเลขตาม EP ค่ะ ต่อไปหมายเลข6ค่ะ องค์นี้เนื้อหามันมันเงาเงาค่ะ มีคราบไขคราบเก่าค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ เนื้อพระสีน้ำผึ้งเลยค่ะ สวยมากค่ะ มีรอยปริรอยแตกตามอายุตามกาลเวลาค่ะ พระเก่าเป็นธรรมชาติมากค่ะพี่ๆ สวยมากเลย ถูกใจพี่ๆสายพระสมเด็จแน่นอนค่ะ เข่าโค้งสวยค่ะ 200 บาททุกรายการค่ะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากขอดูเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0951641015 ค่ะ มาขอดูเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปหมายเลข7ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะ องค์นี้เนื้อหาแห้งจัดค่ะพี่ๆ เนื้อล่อนๆ เนื้อเปิดๆเลยค่ะองค์นี้ เข่าโค้งสวยเลยค่ะ หน้าอกตันเลยค่ะ องค์พระมีความล่ำสัน มีความล่ำใหญ่ค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะองค์นี้ พี่ๆเห็นคราบไขคราบเก่าค่ะ พี่ๆท่านใดชอบสมเด็จเนื้อหาเก่าๆต้ององค์นี้เลยค่ะ แห้งเก่าค่ะพี่ๆ แต่พิมพ์ทรงยังสวยอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าสมบูรณ์ค่ะ ราคาเบาๆกันเลยค่ะ เส้นซุ้มขอบแก้วโค้งสวยค่ะ ดูให้ชอบพิจารณาให้ถูกใจนะคะพี่ๆ แล้วโทรมาปิดกับน้องได้เลยค่ะ ต่อไปหมายเลข 8 ค่ะ เป็นสมเด็จเนื้อดำค่ะ ฝังพลอยปลุกเสกค่ะพี่ๆ จัดจ้านกันเลยทีเดียวสีสัน พิมพ์ทรงสวยงามค่ะ พระพักตร์กลมใหญ่ค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆ มีรอยปริรอยแตกค่ะ เป็นสมเด็จองค์ดำค่ะ เข่าโค้งสวยค่ะพี่ๆ มวลสารจัดจ้านกันเลยทีเดียวค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลข 8 ค่ะ มวลสารแน่นๆค่ะ พุทธคุณเน้นๆเลยค่ะ ถูกใจพี่ๆสามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยค่ะ น้องต้องขออภัยพี่ๆค่ะ ที่มาปิดพระไม่ทันค่ะสำหรับคนที่ปิดพระไม่ทันน้องต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ องค์นี้หมายเลข 9 ค่ะ องค์นี้สวยค่ะ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่เลยค่ะพี่ๆ มีคราบไขคราบเก่าค่ะ อกพระนูนตันเลยค่ะ เนื้อหาเก่าค่ะ ด้านหลังเป็นสังขยาแบบนี้ค่ะ เนื้อหาเก่าเนื้อสวยเลยค่ะองค์นี้ พระพักตร์ใบหน้ารูปไข่นูนสวยค่ะ พระเกศทะลุซุ้มค่ะพี่ๆ สวยถูกใจแน่นอนจ้ะพี่จ๋า ต่อไปหมายเลข 10ค่ะ องค์นี้แตกลานทั่วทั้งองค์ค่ะพี่ๆ เนื้อหาของพระมันเงาค่ะ มวลสารเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดฟ้าค่ะพี่ๆ เรียกได้ว่าจัดจ้านอัดแน่นกันเลยค่ะ เนื้อแตกลานคล้ายๆนาแล้งเลยค่ะพี่ๆ สวยมากทีเดียวบ่งบอกถึงความเก่าค่ะ บ่งบอกถึงกาลเวลา มีรอยปริรอยแตกตัวของมวลสารค่ะพี่ๆ สวยมากเลยทีเดียวองค์นี้ เนื้อมันเงาคล้ายๆขนมเข่งเลยค่ะ องค์นี้หมายเลข 10ค่ะ มีรอยปริแตกเป็นธรรมชาติค่ะ ตามอายุของพระเลยค่ะพี่ๆ กว่าจะแตกลานได้ถึงขนาดนี้ค่ะ ถูกใจสามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยค่ะพี่ๆ องค์นี้หมายเลข 10ค่ะ เป็นหมายเลขสุดท้ายสำหรับ EP นี้ค่ะ น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆ ที่มาปิดพระไม่ทันนะคะ น้องต้องขออภัยจริงๆค่ะ และต้องขอขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่ปิดพระกับน้อง เมตตาเอ็นดูสนับสนุนน้องค่ะ น้องขอความเมตตาพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ และช่วยเป็นกำลังใจสนับสนุนน้องต่อไปทุกๆ EP นะคะ สำหรับ EP นี้น้องต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ